มีเรือหางยาวแปลกๆเข้ามานะฮะ เทพทองเทพธงทองสวนกับ สวนกับ สวนกับ กับใครอ่ะ แต่เป็นอู่พัฒนาโชค โอ้นานๆทีก็มีนานๆทีก็มีเข้ามาบ้างนะเรือหางยาวกรุงเทพเนี่ย